ขอแนะนำ Kioti PX Series สองพันยี่สิบห้า รถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Kioti ที่มาพร้อมกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตอบสนองทุกความต้องการของเกษตรกรและผู้ใช้งานในงานหนัก รุ่นนี้มีการปรับปรุงทั้งในด้านกำลังเครื่องยนต์ ความสะดวกสบาย และความสามารถในการทำงานที่หลากหลาย Kioti PX Series สองพันยี่สิบห้า มีเครื่องยนต์ดีเซลที่ให้กำลังตั้งแต่ เก้าสิบสาม ถึง หนึ่งร้อยสิบ แรงม้าพร้อมระบบเทอร์โบชาร์จและอินเตอร์คูลเลอร์ ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง รุ่น พี เอ็กซ์ เก้าห้าสามศูนย์ พี ซี มีกำลัง เก้าสิบสาม แรงม้า พี เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าสาม พี ซี มีกำลัง หนึ่งร้อยสาม แรงม้า และ พี เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่งห้าสาม พี ซี มีกำลัง หนึ่งร้อยสิบ แรงม้า เครื่องยนต์ทั้งหมดเป็นไปตามมาตรฐานการปล่อยมลพิษ Tier สี่ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบส่งกำลังของ PX Series สองพันยี่สิบห้า เป็นแบบ Synchronized Power Shuttle ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่นและง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้แป้นคลัตช์ทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ความเร็วสูงสุดของรถแทรกเตอร์รุ่นนี้สามารถทำได้ถึง สี่สิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและการเคลื่อนย้ายระหว่างสถานที่ ภายในห้องโดยสารของ PX Series สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้มีความสะดวกสบายสูงสุด โดยห้องโดยสารที่ติดตั้งระบบควบคุมอุณหภูมิและเบาะนั่งแบบกันสะเทือนที่ปรับได้ ช่วยลดความเมื่อยล้าของผู้ขับขี่ในระหว่างการทำงานเป็นเวลานาน นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์เสริมเช่นที่วางแก้วน้ำที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าและด้านหลัง พวงมาลัยและแผงหน้าปัดที่ปรับได้ และช่องระบายอากาศบนหลังคาเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน ระบบไฮดรอลิกของ PX Series สองพันยี่สิบห้า มีความสามารถในการยกสูงสุดถึง สามพันหกร้อยสามสิบ กิโลกรัมที่ระยะ ยี่สิบสี่ นิ้วจากจุดยึดทำให้สามารถรองรับงานที่ต้องการกำลังยกสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบ พี ที โอ ที่ให้กำลังตั้งแต่ เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบสองจุดสอง แรงม้า ทำให้สามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมต่างๆได้อย่างหลากหลาย สำหรับราคาจำหน่ายในสหรัฐอเมริกา Kioti PX เก้าห้าสามศูนย์ พี ซี มีราคาอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ พี เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าสาม พี ซี มีราคาอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ และ พี เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่งห้าสาม พี ซี มีราคาอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์ ราคาดังกล่าวอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและโปรโมชั่นของแต่ละผู้แทนจำหน่าย หากคุณกำลังมองหารถแทรกเตอร์ที่มีสมรรถนะสูง ความสะดวกสบายและความน่าเชื่อถือ Kioti PX Series สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและการออกแบบที่คำนึงถึงการใช้งานจริง รถแทรกเตอร์รุ่นนี้จะช่วยให้การทำงานของคุณเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น